พอใจยังครับเพื่อนๆนี่ ดูจากข้างล่างครับ ดูจากข้างล่างครับ เห็นปะ เย็ดแค่3 นิ้วครับผมจัดให้แล้ว แต่ผมไม่ถูกใจครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องถอดพักเท้านะครับเพื่อทรงที่มันโกโก้นะก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็ อย่างที่ผมบอกนะ เพื่อนๆก็ขอมาเยอะว่าพี่โหลดหน้าโหลดหน้าผมก็บอกแล้วนะผมว่ารอทางผมออกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนโช้คหน้าตามที่เพื่อนๆบอกนะครับก็คือเราไม่ได้ใช้กระบอกโช้คนี้นะแต่เราเบิกใหม่กึ่งเลยนะครับก็คือเพื่อนๆมีคนคอมเมนต์ว่าพี่โหลดหน้า 2.5 นิ้ว 3 นิ้วบ้าง 2.5 นิ้วบ้างผมจะแค่ 2.5 นิ้วนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าพี่ครับ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรวะ หน้าสูงหลังต่ำเนี่ยหน้ามันจะร่อนนะใช่ครับผมหน้าสูงหลังต่ำมันจะร่อนครับมันจะร่อนแบบนี้มันโต้ลมมั้งมันก็ร่อนร่อนร่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปจัดทรงใหม่ก็คือโหลดหน้าให้ต่ำลงนะครับตามสเปคที่เพื่อนๆบอกก็คือรถเราจอดอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่อู่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทรงหน้าเชิดที่เพื่อนๆบอกเนี่ยคืออะไรนะครับไปมาดูกัน นี่นะอันนี้ก็คือหน้าเชิดนะครับที่เพื่อนๆบอกนะครับ นะหน้ามันสูงไป ก็คือตรงนี้เนี่ยมันเว้นอยู่ประมาณเพื่อนๆดูนะตรงนี้มันได้ประมาณ4นิ้วของผมนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังที่เราโหลดเนี่ยมันจะเหลือกี่นิ้วนะครับเอาเป็นว่าเราวัดเป็นนิ้วพันนี้นะ คือเราวัดตามนิ้วแบบนี้นะครับอันนี้คือ4นิ้วอยู่และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนโช้คหน้าเนี่ยมันจะเหลือกี่นิ้วนะครับ ไปเจอกันที่อู่ครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับผมนะก็ เพื่อนๆคงจะอยากให้ผมโหลด2 นิ้วครึ่งแต่ผมก็ได้ยินคอมเมนต์มาว่าต่ำนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูของจริงกันว่ามันจะต่ำหรือเปล่านะครับนี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแล้วนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับสำหรับโช้คหน้าตามที่ผมบอกนะไปเดี๋ยวไปดูช่างเขาเปลี่ยนกันนะครับ มาโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันนะ เรียกได้ว่าก็ชิวๆ ตามสไตล์อาโคยน้อยนะครับ แตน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  แตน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  เพื่อนๆคิดว่าสวยหรือเปล่า ก็ได้ ว้าว ของใหม่ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ นะ เจ็บ แต่จบ เจ็บแต่จบนะครับ เราเอาแบบม้วนเดียวดีกว่าไงเราก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ โอ้โห มาแล้วครับกระบอกโช้คใหม่ อันแรกครับเพื่อนๆนี่ โอ้ เฮ้ย ผมลืมไปนะครับผมว่ากระบอกโช้คเนี่ยมือแบบว่าเปื้อนน้ำมันเครื่องเนี่ยพอจับมันจะเป็นคราบนะเราจะจับแบบใช้ถุงแล้วกัน จริงๆก็จับได้หมดแหละผมพูดไปเล่นงั้นแหละนี่นะครับ เป็นไง บางไหม สมใจเพื่อนๆหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราก็จะดูตอนช่างใส่กันนะครับผมว่าจะโอเคหรือเปล่านะ นี่จะเป็นอันที่สองอันนั้นฝั่ง ซ้ายเอ้ยฝั่งขวานะครับอันนี้ฝั่งซ้ายมาดูกัน แกะไม่อยากจะแกะชักช้าครับผมแบบรวดเร็วไง แต่อย่างอื่นผมก็เป็นชั่วโมงอะครับ แกะไม่ออกเว้ย ปับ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  จริงๆแกะตรงนี้ก็ออกนะ นี่ ว้าว ว้าวแกะไม่ออก นี่นะครับกระบอก2ชั้น เป็นไง เป็นไงล่ะ มันน่าจะเบาขึ้นประมาณ20กิโลถ้าเกิดว่าเราถอดเครื่องลงนะครับ ไม่ใช่เลยเพื่อนๆนะครับนี่ไปก็โอเคนะครับโช้คเราจัดโช้คใหม่แล้วก็ ตัดตามคำขอของเพื่อนๆนะครับก็คือโหลด 2.5 นิ้วนะครับก็คือตัดเกณฑ์ 2.5 นิ้วเดี๋ยวเราจัดให้แล้ว มาก็เดี๋ยวเรารอช่างเขาถอดแล้วก็เซตกันนะครับนี่ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าทำไมต้องคลุมผ้าถ้าเพื่อนๆอยากรู้ติดตามชมคลิปไว้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าคลิปถัดไปผมจะลงให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงแกะเครื่องนะครับเอ้ยไม่ใช่ทำไมถึงต้องคลุมผ้านะเพราะมันมีอะไรสักอย่างต้องอยู่ในผ้าแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวเรารอลุ้นกันคลิปต่อไปนะผมว่าข้างในผ้าคืออะไร เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะสั่นกระดิ่งไว้เลยครับถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรต้องสั่นกระดิ่งเอาไว้เพราะถ้าคุณไม่สั่นคุณอาจจะพลาดคนแรกก็ได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับที่ผมปาดข้างเลยเพราะผมโดนเท แต่ถ้าผมปัดเป๊กขึ้นมาผมมีเกมดีๆมาแนะนำครับผมนะวันนี้ก็คือเกม Sweet Bakery นะครับของเว็บ S9SCG นะครับก็เราก็ไม่อยากจะพูดมากนะครับเว็บนี้ก็แอดมินเขาน่ารักตอบไว้รวดเร็วทันใจนะผมและที่สำคัญเลยเว็บนี้มีบริการ True Money Wallet ด้วยนะครับใครไม่มีบัญชีธนาคารหรือว่ายังไงสามารถบอกเขาว่าพี่ครับผมสมัครผ่าน True Money Wallet ได้ไหมครับเขาสมัครได้แน่นอนนะครับและที่สำคัญเลยถ้าบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับหรือว่าแคปหน้าจอของผมไปมีโบนัส 20% ทันทีนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะ คิดว่าสมัครจากเว็บไหนไม่ผ่านนะครับเว็บนี้สมัครผ่านแน่นอนนะครับและที่สำคัญเลยสมัครไม่เกิน3นาทีนะครับคือรวดเร็วทันใจนะครับใครที่อยากเล่นเกมและเว็บนี้นะมีเกมให้เลือกมากมายนะครับโคตรเยอะมีมากกว่า1,000 เกมนะครับใครอยากร่วมสนุกก็ add ไปเลยที่ @9SCG ไม่ต้องพูดเยอะเว็บนี้เขาของจริงแล้วเราไปสนุกกันในเกมครับ โอเคครับผมนะตอนนี้ ช่างเขาก็แกะของเก่าแล้ว คือเพื่อนๆคงจะสงสัยว่าผมพาโช้คเดิมไปกึ่งหรือเปล่าคือเอาจริงๆเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแอคอัสมันนกอะไรนะ นี่ เกณฑ์ครับก็คงจะไม่ต้องพูดเยอะนะครับว่าพาโช้คเดิมไปกึ่งหรือเปล่านะ นะ โช้คเดิมขายครับใครสนใจก็ทักเฟซครับ จะได้เอามาชดใช้โช้คใหม่ครับ <laughs> นี่นะครับก็จัดมาแล้วเป็นโช้คใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ เป็นยังไงนะ เรียกได้ว่าก็แกะให้ดูกันเลยนะครับ เต้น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  ปั๊บ แกะเลยแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับเพราะว่ามีมือเดียวนะลำบากนะครับไป โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะครับเพราะว่ากระบอกอันนี้นะครับมันยาวกว่าข้างล่างเอ้ย ข้างล่างมันยาวกว่านะครับแล้วก็ตัดเกณฑ์มา 2.5 นิ้วและกระบอกข้างล่างก็ยาวอีกประมาณสัก1 นิ้วครึ่งก็ประมาณ4 นิ้วครับก็ไม่อยากจะแอคมาดูกันว่ามันจะโคตรพ่อโคตรแม่ต่ำหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเทียบกับของเดิมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงไป นี่นะครับ2 นิ้วครึ่ง หายไปเท่านี้ โอเคจัดไปครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับที่ผมบอกว่าต้นคลิปก็คือผมวัดได้เดิมๆมัน4 นิ้วใช่ไหม4 นิ้วคือตั้งแบบนี้นะครับจากล้อถึงบังโคลนเดี๋ยวเรากันมาดูว่า2 นิ้วครึ่งที่หายไป จะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับไป ดูกันเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ ช่างก็เซ็ตกระบอกโช้คอยู่นะครับไป
นี่ข้างแรกเสร็จแล้วนะครับ เหลือคนข้างๆครับที่ยังไม่มี
ฮะ อะไรกันครับเนี่ย พอใจเอ้ย พอใจครับเพื่อนๆนี่ ดูจากข้างล่างครับ ดูจากข้างล่างครับเห็นปะ เย็ดแค่3 นิ้วครับ นี่ เป็นไงล่ะครับผมจัดให้แล้ว แต่ผมไม่ถูกใจครับเพราะว่า มันขับไม่ได้ครับผมเอาจริงๆคือมันขับไม่ได้ถ้าในสนามมาบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเหมาะมากครับแต่เอาจริงๆถ้าขับเล่นแบบเลี้ยวโค้งยังไงมันเลี้ยวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเพิ่มนี่คือสุดแล้วนะคือดูครับคือมันสุดแล้วแต่เดี๋ยวเราจะเอาครึ่งกระบอกเนี่ยไปอยู่สักตรงกลางนี้นะครับ อยู่สักตรงกลางก็พอเพราะว่า มันคงจะต่ำเกินไปมันเลี้ยวคือผมมั่นใจถ้าเลี้ยวแบบว่ายังไงนิดนึงอ่ะท่อขูดแน่นอนแต่นี่มันเป็นท่อซ้ายแต่เดี๋ยวเรารอท่อสปอนเซอร์มาคลิปที่เพื่อนๆดูก็ท่อน่าจะมาแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ไงคลิปนี้คือเราจัดรังสรรค์มาไม่ใช่ดิคลิปนี้ลงวันนี้ ฝากติดตามด้วยครับผมนี่ก็ไป เดี๋ยวเราขอเพิ่มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะดูซองจริงๆให้ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับไปดูกัน โอเคครับผมแล้วตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนกระบอกโช้คเสร็จแล้วแล้วก็ผมบอกเลยมันต่ำเกินไปครับเพื่อนๆ ผมแบบขับไม่ได้ครับแบบว่ามันต่ำเกินไปครับแต่เดี๋ยวเราไปดูทรงที่บ้านนะว่าเวลาเราใส่ stand หรือว่าวางทาบยังไงเนี่ยมันจะต่ำแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ นี่ ต่ำมากครับ เห็นปะ คือเพื่อนๆดูนะท้ายคือเอาจริงๆอะของจริงอะมันสูงมากเลยนะครับ นี่ผมให้ดูนะ ของจริงนะครับนี่ เห็นปะ คือของจริงเนี่ยสูงมากส่วนช่วงหน้าที่ผมเปิดไปตอนต้นคลิปผมวัดผิดหรือเปล่า ผมน่าจะวัดแบบนี้นะเมื่อกี้ตอนต้นคลิปนะครับมันก็เหลือ3 นิ้วแต่ว่าพอของจริงเนี่ยต่ำมากครับเพื่อนๆโคตรต่ำอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม ส่วนสเตอร์เราลดเหลือ25 ฟันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงลดอยู่25 ฟันก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มีเหตุผลของเรานะครับอุ้ยมันชน arm เปล่าวะ เฮ้ยมันเหลือนิดเดียวเองครับเพื่อนๆดูดิ โอ้โห เกือบชน arm อะครับโอ้โหไปก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็เรามาดูกันว่าทรงที่เราทำมาเนี่ยจะต่ำหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันขับไม่ได้เลยนะเพราะว่าเราทำมาคือมันต่ำเกินไปเพื่อนๆเราว่าน่าจะต้องถอดพักเท้านะครับเพราะว่านี่เดี๋ยวผมให้ดูนะแบบ อันตรายครับ นี่ คืออันตรายมากครับนี่เห็นไหม เพื่อนๆดูนะครับคือมันติดเลยครับเพื่อนๆดูดิเห็นปะ คือถ้าเราเลี้ยวเนี่ยรอยเลี้ยวผมขูดไปแล้วนะครับทีหนึ่งคือนี่ผมแค่เลี้ยวแค่ทีแรกนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราขับหนักกว่านี้เนี่ยมันอาจจะหักได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องถอดพักเท้านะครับเพื่อทรงที่มันโกโก้นะ เพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราจะลองดูว่าผมขี้เกียจถอดแล้วเดี๋ยวผมต้องตัดงานอีกคือต้องถอดท่อด้วยนะครับ ไป คือเราต้องถอดท่อถอดแหละแต่ว่า ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมนะ ก็ใครที่ชอบนะครับก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าวันนี้ทั้งวันเลยนะผมยังไม่ตัดคลิปโก๋นิวเลยแล้วเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ